สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาทานซัมผับค่ะซัมผับก็คืออาหารเพื่อสุขภาพของเกาหลีอีกเมนูหนึ่งนะคะก็จะมีอาหารเครื่องเคียงข้าวแล้วก็เป็นพวกเนื้อย่างอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ห่อกินกับผักค่ะคนเกาหลีเรียกว่าซัมผับค่ะ เมนูนี้นะคะอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ค่ะส่วนขนมอันนี้ก็คือจะเป็นขนมโบราณของเกาหลีนะคะก็คือทำจากน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็สอดไส้เม็ดลูกสนนะคะคล้ายๆกับตังเมบ้านเรานะคะจะออกหวานๆแล้วก็ข้างในจะมีเอ่อคล้ายๆถั่วแต่ว่าจะเป็นเม็ดสนนะคะ ส่วนพวกเครื่องเคียงนะคะที่จะทานกับซัมผับวันนี้คือถ้าเกิดทานอันไหนหมดก็ขอเติมได้ตลอดเลยนะคะเติมได้ไม่อั้นนะคะแล้วก็เมนูวันที่เราสั่งก็คือถูกมากแล้วก็คุ้มมากค่ะทานได้สำหรับสี่คนนะคะแต่ถ้าเกิดเรามาเยอะก็สามารถสั่งเยอะได้ค่ะตามจำนวนคนนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็นเนื้อเป็ดสไลด์แล้วก็หมูสามชั้นสไลด์ค่ะ
포항도 온천.
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวหุงแบบโบราณนะคะหุงแบบใส่หม้อไม่เช็ดน้ำนะคะพอตักข้าวออกนะคะเราก็จะเทน้ำร้อนใส่แล้วก็ทิ้งไว้ให้ข้าวที่ติดก้นหม้อนะคะลอยขึ้นมาแล้วก็เราก็ตักกินนะคะคล้ายๆข้าวต้มบ้านเรานะคะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของข้าวไหม้ที่ติดก้นหม้อนิดๆนะคะสดร้อนๆแก้เลี่ยนได้ดีเลยล่ะค่ะคนเกาหลีเขาจะชอบทานนะคะ คนเกาหลีจะเรียกว่านูรงจินะคะนูรงจิก็คือข้าวไหม้ข้าวแห้งติดหม้ออะค่ะข้าวก้นหม้อนะคะ วิธีการห่อทานนะคะก็จะตามภาพเลยค่ะก็มีผักแล้วก็เอาเครื่องเคียงใส่ข้าวใส่แล้วก็ เนื้อเป็ดใส่กระเทียมใส่แล้วแต่ที่เราจะใส่เราอยากห่อกับอะไรก็ตามนั้นเลยนะคะตามใจเราที่เราอยากจะกินนะคะ แล้วก็ห่อเอาเข้าปากเลยค่ะคำใหญ่มากเลยนะคะ อร่อยค่ะดีต่อสุขภาพแล้วก็เมนูนี้นะคะถูกมากค่ะทั้งหมดเนี่ยคือห้าหมื่นวอนนะคะห้าหมื่นวอนก็จะประมาณพันกว่าบาทนะคะหารกันสี่คนก็ตกออกมาไม่เท่าไหร่ค่ะคุ้มมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นหอยต้มนะคะทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวนะคะเป็นซอสพริกเปรี้ยวใช้จิ้มกับหอยต้มนะคะ นี่เป็ดก็ สุกหมดแล้วทีนี้เราก็จะย่างหมูสามชั้นต่อนะคะ ถ้วยเล็กๆสีเขียวอ่อนนี่ก็จะเป็นมันก้านมันเทศผัดใส่งาบดนะคะ แล้วสีแดงนี่ก็จะเป็นโทราจียำโทราจีนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นกุ้งแห้งผัดพริกวารี่ค่ะ
네, 우린 몰랐어요.
아.
ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นซุปเทนจังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซัมจังค่ะ เครื่องเคียงใช้ห่อกับผักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายดองค่ะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ส่วนนูรงจีก็ได้แล้วนะคะ เราก็คนคนคนก้นหม้อแล้วก็ให้ข้าวลอยขึ้นมานะ เราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ซดร้อนๆนะคะ ตบท้ายอาหารมื้อนี้นะคะ แก้เลี่ยนค่ะ
예. 많이 안 타가. 네.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวไปเดินเล่นแถวๆตรงอ่างเก็บน้ำนะคะ เดินย่อยนะคะ แล้วก็เสร็จจากนั้นเราก็จะไปจิบกาแฟที่ร้านแถวๆหมู่บ้านเราต่อค่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันก่อนค่ะ
เดินมาแล้วก็ทีนี้จะเป็นขากลับนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จก็มาเดินย่อยค่ะ อยู่บนใกล้ๆเขื่อนนะคะ เขื่อนที่เกาหลีนะคะ เขื่อนเล็กๆนะคะ เป็นคล้ายๆสวนสาธารณะเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ตรง ตรงนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นร้านอาหารหมดเลยนะคะ ที่ที่เราไปกินเมื่อกี้ก็จะเป็นแถวๆนี้ค่ะ ร้านอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อาหารห่อผัก มาช้อปปิ้งกันนะคะ มาซื้อผักถูกค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ น่านั่งมากๆเลยค่ะ มีที่นั่งให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมข้างในร้านหรูหรามาก แล้วก็บนดาดฟ้านะคะ แต่พวกเราเลือกที่จะมานั่งบนดาดฟ้าเพื่อจะชมวิวชมวิวตึกวิวธรรมชาติ แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็คุยกันไปนะคะ ได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ